สวัสดีครับสมาชิกแฟนเพจและสวัสดีสมาชิกกลุ่ม LINE @7Mscore ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับมาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีครับคืนวันนี้ไฮไลท์จะไปอยู่ที่ฟุตบอลทีมชาตินะครับเป็นรายการ Nations League ของยุโรปนะครับที่จัดขึ้นเป็นปีที่2ติดต่อกันนะครับก็จะเป็นเกมแรกของแต่ละลีกแต่ละกลุ่มครับก็เลือกเอา3คู่ในเวลา 1:45 มาฝากกันนะครับแต่ได้มาที่ใน Nations League ลีก A กลุ่ม 4 ครับยูเครนครับจะเปิดบ้านเจอกับสวิตเซอร์แลนด์ยูเครนเนี่ยก็ถือว่าผลงานดีนะครับตั้งแต่รอบคัดเลือกยูโรในรอบปกติแล้วนะครับพวกเขาคว้าแชมป์กลุ่ม B ตีตั๋วไปฟุตบอลยูโรรอบสุดท้ายครับด้วยผลงานชนะ6เสมอ2ไม่แพ้ใครนะครับเกมล่าสุดนี้บุกไปเสมอเซอร์เบียมา2-2ครับคืนวันนี้อันเดรเชฟเชนโกกุนซือนะครับอดีตดาวยิงของชาติอย่างยูเครนด้วยก็เตรียมจะส่งตัวหลักๆนะครับที่เรียกมาในชุดนี้พวกเยฟเคนโคโนปริยันกาอังเดยาโมเลนโกนะครับรวมไปถึงโรมันยาเรมชุกเป็นตัวที่เด็ดฝั่งของสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยก็คว้าตั๋วไปยูโรเช่นเดียวกันนะครับด้วยการคว้าแชมป์กลุ่ม D ผลงานก็ชนะ5เสมอ2แพ้1นะครับเกมล่าสุดบุกถล่มยิบรอต้ามา6-1ครับคืนวันนี้ตัวที่เรียกมาติดในชุดนี้ครับพวกกรานิตชาก้าชิริวโซนะครับเรนาโตสเตฟเฟนนะครับข้างหน้ายังเป็นฮาริสเซเฟโรวิชเหมือนเดิมจากผลสุดท้ายต้องย้อนไปเกมอุ่นเครื่องปี 2010 นะครับปรากฏว่าเสมอกัน 2-2 ครับคือถ้าดูในรายการนี้เนี่ยอย่าลืมว่าครั้งที่แล้วสวิตเซอร์แลนด์นี่ไปถึงอันดับที่4นะครับไปถึงรอบรองชนะเลิศมาแล้วครับอย่างไรก็ตามครับเกมนี้แฮนดิแคปเปิดมาเสมอกันครับผมยังชอบยูเครนเจ้าถิ่นนะครับเชื่อใจอันเดรเชฟเชนโกครับเกมแบบนี้ไม่อยากเสียหน้าแพ้ขาบ้านแน่ครับดังนั้นมีแต่เสมอกับชนะเชียร์ยูเครนนะครับ คู่ต่อมาเวลา 1:45 เช่นเดียวกันครับไปที่ในลีก A อีกหนึ่งคู่นะครับเป็นเกมบิ๊กแมตช์ในกลุ่ม 4 ครับเยอรมันครับจะเปิดบ้านเจอกับสเปนเล่นที่เมืองสตุตการ์ดนะครับเยอรมันเนี่ยก็เป็นแชมป์กลุ่ม 4 มาครับในการแข่งขันฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกครับผลงานก็ชนะ 7 แพ้ 1 นะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มเบลารุสมา 6-1 ครับโยคิมเลิฟเนี่ยมีการให้ตัวหลักๆจากบาเยิร์นมิวนิกพักในเกมนี้ไม่เรียกมาติดทีมแทบจะทั้งหมดนะครับมานูเอล นอยเออร์โจชัวกิมเมตเลออนกอเลสกาพวกนี้ไม่มีชื่ออยู่ในทีมชุดนี้ครับเช่นเดียวกับแซดกินาบี้นะครับทำให้ตัวหลักๆเนี่ยจะเป็นพวกอูไคกูเดียกันครับโทนี่โครสเลลอยซาเน่จูเลียนบลันต์ไคฮาแวตติโมแวร์เนอร์นะครับมีโอกาสลงเล่นในคืนวันนี้ครับฝั่งของสเปนก็คว้าตั๋วไปยูโรเช่นเดียวกันครับเป็นแชมป์กลุ่ม F ด้วยผลงานชนะ8เสมอ2ไม่แพ้ใครนะครับ ลูกทีมของลุยส์เอลิเก้ครับก็พร้อมจะลงเล่นในคืนวันนี้ครับแต่ก็มีการเรียกว่าไม่เรียกดาวดังมาเหมือนกันนะครับตัวหลักจะมีเซโกรามอสครับก็จะได้กลับมาคุมแนวรับตรงกลางมีฟาเบนลุยเซโกบูสเกตนะครับแนวรุกก็คาดว่าจะใช้โรดิโกโมเรโนมาโกอาเซนซิโอเคราดโมเรโนนะครับผลสุดท้ายที่เจอกันคือเกมอุ่นเครื่องเมื่อปี 2018 ครับปรากฏว่าเสมอกัน 1-1 นะครับอย่าลืมว่าถ้าย้อนกลับไปเมื่อเนชั่นคัพ เนชั่นลีกครั้งที่แล้วในเยอรมันถือว่าผลงานแย่มากครับเป็นบ๊วยของกลุ่มนะครับแต่ว่าเกมแบบนี้เจอสเปนที่อยู่ในยุคเปลี่ยนผ่านด้วยครับดูจากตัวผู้เล่นเยอรมันเหลื่อมกว่าแน่นอนครับเล่นในบ้านด้วยเยอรมันจัดชนะสเปนคืนนี้เชียร์เยอรมันนะครับปิดท้ายที่เวลา 01:45 อีกหนึ่งคู่ไปที่ลีก B ครับในกลุ่ม 3 รัสเซียครับจะเปิดบ้านเจอกับเซอร์เบียรัสเซียเนี่ยคว้าตั๋วไปยูโรเช่นเดียวกันครับผลงานชนะ 8 แพ้ 2 นะครับเกมล่าสุดบุกถล่มซานมาริโนมา 5-0 นะครับตัวหลักมีอันตอนมิรันชุดยูริเซอร์คอฟอาเตมชูบาครับฝั่งของเซอร์เบียเนี่ยได้เลื่อนมาจากลีก C นะครับหนนี้ขึ้นมาเล่นในลีก B ครับก็แต่ว่าพวกเขายังไม่ได้ตั๋วไปยูโรนะครับจากครั้งล่าสุดคืนวันนี้ตัวหลักๆฟิลิปคอสติชจะโดนแบนนะครับที่เหลือเป็นเซอร์เกย์มิลินโควิชซาวิชลูก้าโยวิชอดัมลายิตนะครับอเล็กซานดรามิโตรวิชเป็นตัวชูโรงครับแน่นอนก่อนเกมเขายกให้รัสเซียเหนือกว่านะครับเล่นที่กรุงมอสโกด้วยครับอย่างไรก็ตามครับผมมองว่าบอลแบบนี้มีโอกาสออกเสมอสูงครับเซอร์เบียดูจากชื่อชั้นไม่เป็นรองรัสเซียครับซื้อ2มุมเชียร์เซอร์เบียนะครับสรุป3ทีมเนี่ยชอบไปที่ยูเครนเยอรมันและเซอร์เบียครับและเหมือนเดิมนะครับฝากไว้ด้วยสำหรับไลน์แอดของเรา @7Mscore ขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ